Kacha นะคะแล้วก็วง Twenty Town ด้วยนะคะ สนุกกันมากๆเลยใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกมากๆเลยนะคะ จะมาที่ปอกุ้งเผาอีกไหมคะ โหถ้าเกิดว่าครั้งหน้า Kacha มานะคะ เชื่อว่าจะต้องพาเพื่อนๆมาถึง สี่พัน คนแน่ๆเลยนะคะ ว้าวนะคะ
ครับ
มากันแฟนคลับนะคะ หลงรัก Kacha นะคะเพราะว่านอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วนะคะยังหน้าตาดีอีกต่างหากนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราก็ อยากจะ เรียนเชิญนะคะท่านชาตรีศรียาภัยนะคะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพของปอกุ้งเผานะคะขึ้นแสดงความยินดีกับทางร้านด้วยนะคะ
ครับ
ระหว่างที่ รอนะคะท่านชาตรีศรียาภัยนะคะขึ้นมาแสดงความยินดีนะคะมาพูดคุยกับ Kacha หน่อยดีกว่า
ได้เลยฮะ
นะคะวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาในงานโอ Grand Opening ในวันนี้ค่ะ
เอาจริงๆความรู้สึกแรกเลยนะครับที่ผมรู้ตัวว่าต้องมางาน grand grand opening ปอกุ้งเผา
จ้า
แล้วมีเขาบอกว่าสามารถจุคนได้ สี่พัน คน
ว้าว
พระเจ้า แล้วคือ ผมจะเล่นยังไงอยู่ผมจะเอายังไงอยู่ถ้าคนมาดูเยอะขนาดนั้นซึ่งคนมาดูวันนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆอยากจะบอกว่าผมเปลี่ยนเพลงไปหลายเพลงมากๆฮะก่อนที่จะออกมาเป็นเพลงที่ทุกๆคนได้ฟังกันวันนี้
ก็แสดงว่าเต็มที่มากๆกับงานนี้
เต็มที่มากๆเพราะผมผมอยากให้ทุกคนแบบ คุ้มเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป
อ่า เป็นยังไงคะกินใจไหมคะ แล้วก็เพลงนะคะที่นำมาร้องในทุกเพลงก็คัดสรรกันมาเป็นอย่างดี
ครับ
นะคะเอ็มมองใกล้ๆอย่างนี้แล้วใจละลายเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้ว่ามองไกลๆไม่รู้ว่าคนที่มองอยู่ไกลๆนะคะคงจะแอบอิจฉานะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะลงไปคงไม่โดนดักลากไปอะไรนะคะไม่เป็นไรนะคะ
ไม่แน่ไม่แน่นะครับ
โอ้มีไม่แน่ด้วยมีขู่ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะคะถ้าเกิดว่า Kacha นะคะมาที่ปอกุ้งเผาอีกนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะมากันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านชาตรีศรีอภัยนะคะก็วันนี้ก็เป็นท่านเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนะคะของทางปอกุ้งเผาสาขาปิ่นเกล้านะคะแล้วก็วันนี้อยากจะให้ท่านชาตรีนะคะแสดงความยินดีในการในงาน Grand Opening ในวันนี้ค่ะ
เอางานไหนก่อน นี่ สวัสดีครับแฟนเพลงของคุณคชาทั้งหลายนะครับ น่ารักน่ารักทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวได้เรียนให้ทราบนิดนึงก่อนสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยเนี่ยนะก็จัดกิจกรรมช่วยเหลือการกุศลมาตลอดทุกเรื่องทุกอย่างนะฮะแล้วถ้าน้องๆน้องๆรู้จักไหมฮะเมขลาหรือตุ๊กตาทองอะ ครับเพราะว่าตุ๊กตาทองเป็นรางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นรางวัลเดียว ที่มอบให้กับสมาคมผู้สื่อข่าวนะครับเราก็จะมอบให้กับพวกภาพยนตร์ ตุ๊กตาทองนี่จะมอบให้กับพวกภาพยนตร์อย่างเดียว นะครับแล้วพอ ประกาศผลแล้วไปรับก็ต้องเข้าไปรับในวังนะฮะและพรุ่งนี้เนี่ย ก็มีการแถลงข่าวการจัดงานตุ๊กตาทองและเมขลา ส่วนเมขลานี่ก็คือเกี่ยวกับละคร เกี่ยวกับรายการของโทรทัศน์ฟรีทีวีทั้งหมดที่มีรายการ ดังนั้น ในส่วนนี้เนี่ยทางเราเองเนี่ยมอบเพื่อส่งเสริมรายการต่างๆไม่ใช่เฉพาะละครอย่างเดียว เรายังมีให้สิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับเยาวชน นะฮะหรือว่าการทำมาหากินหรือปฏิญญากาศทุกอย่างสาระบันเทิงการศึกษา เราก็ถึงมอบรางวัลให้เป็นรางวัลเมขลา พี่ขอเชิญน้องๆทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยว แจ้งมาทางคุณออมเนี่ยผู้จัดเนี่ยนะฮะคุณอ๋อเนี่ยนะฮะ แล้วมาขอบัตรเข้าฟรีนะฮะ ที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หอประชุมนะฮะหอประชุมธรรมศาสตร์ เหล่าดารานี่ทุกค่ายทุกสถานีมากันหมดเพราะงานนี้งานใหญ่ ซึ่งบรรจุได้ สองพันห้าร้อย คนเชิญคชาด้วยนะ คชาว่าง ถ้าคชาว่าง ต้องคุยกับผู้จัดการหรือเปล่าว่าให้ไปโชว์บนเวทีก็ยังได้เลย ไม่รู้ว่า จะต้องขอ คุยกับใครหรือเปล่า ต้องคุยกับผู้จัดการหรือว่าส่วนตัวว่านี่เป็นงานกุศล นะฮะแล้วก็เรามีการโหวตด้วยนะครับโหวตโหวตเกี่ยวเนื่องกับดารานำมหานิยมทั้งชายทั้งหญิงนะฮะณเดชน์ก็ติดโอ้เยอะแยะเลยนะฮะ นะฮะทั้ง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 ดารานำชายและหญิง พี่เชิญจริงๆนะแปลบัตรหน้างานก็ได้ถ้าพูดถึงว่าทางนี้ไม่มีแปลบัตรหน้างานบล็อกไว้เลยได้เพราะว่าแฟนเพลงคชานี่ก็ เยอะพอสมควรนี่ยังน้อยใช่ไหมฮะเนี่ย นี่ยังน้อยใช่ไหม น้อยนะผมว่านะถ้าเต็มมาจริงๆนี่ตรงไหนหลังคาก็ไม่พอนั่ง ครับโอเคครับไม่รบกวนเวลาสำราญนะฮะต้องขอเอ่อกล่าว ว่า ปอกุ้งเผาที่นี่เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็ยังอยู่ด้านด้านด้านข้างหน้าเนี่ยนะฮะก็ยัง สภาพก็ยังดีอยู่แล้วฮะแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเขามาทำเป็นห้องอาหารใหญ่โต ซึ่งยังไม่ได้ grand opening เต็มตัวนะฮะคุณเปียกกับผมนี่รักกันมากสนิทกันมากเหมือนพี่เป็นน้องกันทุกงานมีงานอะไรงานมวยงานอะไรก็ต้องเชิญให้มาร่วมนะฮะมาแจมก็ขอเรียนเชิญน้องๆถ้าว่างหรือว่าคนแถวนี้นะฮะมาร่วม ฟังคอนเสิร์ตที่นี่แล้วก็มาดูดนตรีมาทานอาหารอร่อยอร่อย พี่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคนจัดงานคุณ ออมสินคุณอ๋อนะฮะที่ได้จัดงานคุณ Kacha เพื่ออย่างน้อยๆ Kacha ได้เยี่ยมเจอ เจอเพื่อนๆนะฮะ ก็เรียกว่าแฟนคลับใช่ไหมครับ จะได้เห็นหน้าเห็นตากันประจำกันหน่อยนะครับ ก็ขอให้สถานที่นี้นะครับ การค้าขายเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะว่าเปียกเขาเก่งอยู่แล้วนะฮะคุณปัญญาทองไทยเจ้าของที่นี่นะฮะแล้วคุณแป๊ะอีกคนหนึ่งจำชื่อไว้นะมาเผื่อเขาให้ส่วนลดนะคุณแป๊ะคุณทองไทยหรือคุณ เปียกนะนะครับโอเคฮะขอให้ กิจการรุ่งเรืองแล้วก็เปิดหลายๆสาขานะครับก็ขอให้คุณเปียกที่ไม่ได้อยู่ในนี้แต่ว่า พนักงานหรือผู้จัดการก็ช่วยบอกคุณเปียกด้วยว่าผมได้มาในงานวันนี้ด้วยครับขอบคุณไม่รบกวนเวลาแล้วครับครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณชาตรีศรียาภัยด้วยนะคะ
เชิญนะ อ่าถ่ายรูปมา คิว
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะขอเชิญคุณนนท์สิงห์หลละกะนะคะหรือว่าคุณอ๋ออินทานะคะอีกหนึ่งท่านนะคะขึ้นมาแสดงความรู้สึกนะคะสำหรับงาน Grand Opening ในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ เป็น คอนเสิร์ตที่สนุกมากนะครับ ยืนดูอยู่
แฟนคลับผมเหมือนจะทันนะครับแต่คนเรียกพี่นนท์พี่นนท์
ยังทันนะฮะตอนแรกนึกว่าจะเรียกลุงอ๋อแล้ว
ว้าย
ก็ขอบคุณมากๆครับ ในนามของปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณ เฮียมากๆครับ พรุ่งนี้ด้วยนะฮะอ๋อแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย ขอขอบคุณผู้สื่อข่าว ทั้งหมดเลยหลายคนขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากฝากปอกุ้งเผาไว้ใน ในในหัวใจในดวงใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่อ๋อค่ะ
Kacha ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวคงได้เจอกันอีกครับ ร้องเพราะมา ร้องเพราะมาของจริงอีกครับสองเพลง ขอบคุณนะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ Kacha รับช่อดอกไม้นะคะจากตัวแทนของร้านนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะ เสียงกรี๊ดเป็นเกรียวกราวเลยนะคะกรี๊ดใครคะกรี๊ดคนกลางหรือเปล่าคะ กรี๊ดให้ทุกคนนะคะ ค่ะแล้วต่อไปนะคะ ขอเชิญตัวแทนจากแขกผู้มีเกียรตินะคะมอบของที่ระลึกนะคะเพื่อแสดงความยินดีกับทางร้านค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเรียนเชิญพี่อ๋อและตัวแทนนะคะมอบของด้วยนะคะ อ๋อให้กระชานะคะเป็นตัวแทนนะคะเป็นเป็นตัวแทนในการมอบนะคะ ยิ้มกันหวานเลยนะคะแล้ว ขอแสดงความยินดีนะคะโดยกระชานะคะศิลปินรับเชิญของเรานะคะก็มีของที่ระลึกนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะมอบให้กับคุณชาตรีศรีอภัยนะคะแล้วก็ทางร้านด้วยนะคะขอเชิญพี่อ๋อนะคะเป็นตัวแทนในการรับนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะงาน Grand Opening นะคะ อ๋อค่ะแฟนคลับนะคะเดี๋ยวขอเชิญนะคะไปที่งานตุ๊กตาทองนะคะแล้วก็ให้ฝากด้วยนะคะ ท่านชาตรีนะคะบอกมานะคะ อ่ะแล้วลำดับต่อไปนะคะจากนี้นะคะก็จะเป็นรายการของการมอบของที่ระลึกนะคะจำนวนสิบชิ้นให้แก่แขกผู้มีเกียรติผู้โชคดีด้วยนะคะใครจะเป็นผู้โชคดี นะคะในวันนี้เราจะใช้วิธีการจับฉลากค่ะทุกๆคนค่ะ ส่วนเบอร์นะคะก็จะอยู่ที่ วิธีการจับฉลากนะคะเบอร์เนี่ยจะอยู่ที่ที่นั่งนะคะของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะที่ได้รับของรางวัลจากคชาไปในวันนี้นะคะ เอาแล้วเอาแล้วนะคะ จะได้ขึ้นมาใกล้ชิดนะคะกับกระชาตัวเป็นๆวันนี้เลยนะคะเคลิ้มกันเลยทีเดียวนะคะ เบอร์แรก เบอร์แรกคือเบอร์อะไรคะ เบอร์แรกนะคะ เป็นตัว H ค่ะ ตัว H อยู่ทางด้านไหนคะ อยู่ทางด้านนู้น โอ้โห เดี๋ยวดูหน้าค่าตากันก่อน นะคะ H สิบเอ็ด ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ได้รับของรางวัลนะคะท่านแรกนะคะ อ่าท่านที่สองนะคะ E ค่ะ E อยู่ทางด้านไหนคะ E ในขอเสียง E หน่อยได้ไหมคะ E สิบค่ะ โอ้โหแบบว่าเหมือนนางงามได้โล่นะ <laughs> นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ G สี่ ค่ะ H มาอีกแล้วนะคะ H สี่ ค่ะ ลำดับต่อไป E อีกแล้ว E อีกแล้วนะคะนี่ก็ชาเป็นคนจับเองนะคะ E สิบเอ็ด ค่ะ อ่า ลำดับต่อไปลำดับต่อไปนะคะใครอยากได้ของรางวัลมาขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้ทุกคนอยากได้หมดเลยแต่ของรางวัลเรามีแค่สิบชิ้นเท่านั้นนะคะชิ้นต่อไป F ยี่สิบสี่ ค่ะ F ยี่สิบสี่ อยู่ทางไหนเอ่ยเชิญค่ะ และ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ D ค่ะ D อยู่ตรงไหนคะ D สี่ ค่ะ ต่อไป D เหมือนกัน D หก ค่ะ เหลืออีกสองชิ้นนะคะ G G อยู่ตรงไหนคะ เสียงมาก่อนเลยนะคะ G สาม ค่ะ G อีกแล้วอ่ะอันสุดท้ายอ่ะ G สอง ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านด้วยนะคะที่ได้รับของรางวัลในวันนี้นะคะนี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีของเรานะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ และจะได้รับของรางวัลนะคะเป็นของที่ระลึกนะคะ อีก ฉาละสิ อยากได้นะคะพิธีกรก็อยากได้เหมือนกันนะ ก็ในวันนี้นะคะ เป็นไงล่ะ น่ารักนะคะกับของทั้งหมดสิบชิ้นของเรานะคะ ครบไหมคะ อ่ายังมีอีกนะคะรางวัลพิเศษนะคะ เป็นตุ๊กตาไม่ครบใช่ไหมข้างล่างไม่ได้ใช่ไหมคะ ได้กอดด้วยอ่ะเอาไปกอดนะคะ ตุ๊กตาลงไปข้างล่างจะเหลือไหม แยกส่วนนะคะโดนโดนแยกส่วนนะคะ ค่ะก็เป็นของที่ระลึกนะคะจาก Kacha นะคะ เรามาต่อแถวบ้างนะคะเผื่อเราจะได้นะคะ อุ๊ย ทำไมหมดที่เราล่ะ ให้ใครดี <laughs> กอดถ้าคุณผู้ชมบอกว่าให้กอดนะคะอันสุดท้ายนะคะคนสุดท้าย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ดูลุ้นกันมากเลยนะคะเดี๋ยว เราอาจจะมีของรางวัลนะคะพิเศษที่ยังบอกใครไม่ได้นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะมาถามความรู้สึกของผู้ที่ได้รับของรางวัลกันก่อนดีกว่านะคะ อ่า ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ Kacha เป็นคนถามดีกว่านะคะความรู้สึกนะคะของผู้ที่ได้รับของรางวัลในวันนี้นะคะ
<laughs> ใจเย็นนะครับค่อยๆพูดครับ พูดออกมาครับว่า รู้สึกยังไง อะไรนะครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ยังไงนะฮะ กินใจมาก เดินมาข้างหน้าหน่อยครับตกไฟแล้วครับ ใจเย็นนะครับ ค่อยๆคิดดีๆนะฮะว่าจะพูดอะไรออกมานะครับ
ค่ะดีใจค่ะ เขาพูดอะไรคะ
ก็ก็รู้สึก
ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจครับที่ได้ รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้ครับ
อ่า
มีเวลาสองคนแล้วสองคนนี้แสดงว่าต้องคิดมาแล้วแหละว่าจะพูดว่าอะไร
ดีใจมาก
ดีใจมาก
ดีใจมากนะคะ
ดีใจดีใจ
ดีใจ
ดีใจคนต่อไปต้องไม่เหมือนนะครับ
ดีใจมากที่สุดค่ะ นะ นะคะดีใจมากที่สุดไปแล้วนะคะ
นะครับ
วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่ได้รับรางวัลด้วยเดี๋ยวขออีกสักคนแล้วกันน้องๆคนนี้แล้วกันนะคะ
คนไหนครับ
รักคชาไหมคะ
รักค่ะ
เฮ้ยเขามีคนรักแล้วอะ ตายแล้วแย่จังเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะคะรักคชาได้ทุกคนนะคะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอเชิญนะคะ คุณชาตรีศรียาภัยนะคะแล้วก็พี่อ๋อนะคะร่วมถ่ายรูปนะคะเป็นเกียรติกันอีกหนึ่งภาพนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ อิจฉาละสิ นะคะจริงๆแล้วนะคะน้องก็บอกว่าน้องเขาไม่เอาตุ๊กตาก็ได้นะคะขอกอดหนึ่งทีนะคะนะคะ เรียนเชิญค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับน้องๆนะคะที่ได้รับของรางวัลด้วยนะคะ
หมดไหมครับเก็บหมดไหม ตรงไหนดีฮะใช่ ใช่ข้างหน้าดีกว่าครับก็ รบกวน
ขยับไปข้างหน้าเลยค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณชาตรีศรียาภัยนะคะสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะคะ
มาตรงนี้มาก็ได้ครับ
ที่มาเป็นเกียรตินะคะร่วมในงาน Grand Opening ในวันนี้นะคะแล้วก็ ขอขอบคุณนะคะพี่อ๋อนะคะอินคานะคะแล้วก็แฟนคลับของกระชานะคะทุกๆคนเลยนะคะที่มาร่วมเป็นมินิคอนเสิร์ตในวันนี้ค่ะ ยังไงก็ลืมแวะเวียนนะคะมาร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรมนะคะสนุกสนุกนะคะคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็มารับประทานอาหารนะคะอร่อยอร่อยได้เลยที่นี่นะคะปอกุ้งเผาสาขาปิ่นเกล้านะคะใหญ่ขนาดนี้นะคะจุคนได้ถึง สี่พัน คนเลยทีเดียวชวนเพื่อนกันมาเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะคุณอ๋อนะคะกระชานะคะแล้วก็ขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ หรือว่าจะนั่งกันต่อก็ได้นะคะถึงดึกคืนนี้นะคะร่วมกันสนุกกันยาวไปเลยนะคะ